นี่ กล้อง
เริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลย พบกันในวันศุกร์แสนสดใสแบบนี้นะคะ กับหนิงเน่งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall และในวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับรถ Benz สวยๆ เลิศๆ ในสเปคที่หาตัวจับอย่างยากเลยค่ะ กับ The All New GLC GLC โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เป็นตัวเครื่อง สามห้าศูนย์ อี และมีความพิเศษเฉพาะตัวอย่างคันนู้นนะคะ ในรูปทรง Coupe ที่วิ่งแต่ถนนมาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ฟังดีๆนะคะ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เพราะว่าโอ้โหเรียกได้ว่าสภาพเนี่ยป้ายแดงชัดๆ แต่ประหยัดไปเป็นครึ่งล้านเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ใครที่กำลังหาตัวนี้อยู่ อาจจะดูป้ายดงป้ายแดงอะไรอยู่ แล้วเลยมาดูไลฟ์นี้นะ โอ้โห ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เรียกได้ว่าถ้าคุณไม่เห็นคลิปนี้อาจจะต้องเสียเงินมากกว่านี้เป็นครึ่งล้านไปแบบฟรีๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะอ่ะใครที่รู้ว่าเฮ้ยมีเพื่อนมีญาติมีเพื่อนฝูงครอบครัวที่กำลังหา The All New GLC Coupe อยู่นะคะ อย่าให้เขาจะต้องหลงไปซื้อรถใหม่เลยนะ ให้เขามาประหยัดเป็นครึ่งล้านกับคุณกับ สองพันเก้าร้อย กิโลคันนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูในรายละเอียดนะคะ ส่วนใครที่จิตใจมาทาง SUV แบบไม่ Coupe นะคะ ชอบแนวผจญภัยหล่อๆเท่ๆแบบหาได้เปรียบ แล้วก็ชอบความท็อปความเลิศแบบว่าขอเลิศที่สุดในถนน ขอท็อปที่สุดในถนนแบบไม่ต้องมีใครมาท็อปไปกว่าฉันอีกแล้วนะคะ ก็ต้องเชียร์คันที่เป็น SUV อย่างคันนี้เลยค่ะ กับ The All New GLC สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นั่นเองนะคะ ซึ่งออปชันรายละเอียดของตัว สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic เนี่ย ก็ต้องแอบกระซิบอีกแล้วนะคะ ว่ามันท็อปกว่าตัวดีเซลแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายรักออปชั่น ใครที่เป็นสาย plug-in รถแรงนะคะ สามร้อยสิบสาม แรงม้าจัดไปนะคะ เหมือนเอาม้า สามร้อยสิบสาม ตัวมาเทียมรถของคุณเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ วันไหนอยากใช้ชีวิตแบบ อี วี ก็ย่อมได้ วันไหนอยากใช้ชีวิตแบบเติมน้ำมันก็ย่อมได้นะคะ เรียกได้ว่า สอง โลกนะคะ รวมกันอยู่ในคันเดียวกันเลยนะคะ กับตัว สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดของทั้งสองคันนะคะ สวยๆหล่อๆอยู่ข้างหลังนะคะ เรามาดูสวยๆหล่อๆอีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอกันบ้าง ทางบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์แบบสดๆเรียวๆ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกนะคะ สามารถที่จะชมและพูดคุยกับเราแบบสดๆประหนึ่งว่าคุณเนี่ยกำลังวับมายืนอยู่ที่โชว์รูมเบนซ์มอเตอร์มอลล์ของเราที่ถนนเกษตรนวมินทร์เลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาทักทายนะคะ แฟนเพจอ่านคอมเมนต์ตอบคำถามกันสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะเข้าไปถึงรายละเอียดของตัวรถนะคะ หมุนให้ดูหนึ่งครั้งนะโชว์รูมเบนซ์มอเตอร์มอลล์ของเรานะคะ อยู่ถนนเกษตรนวมินทร์นะจ๊ะ อยู่ ตมที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะสับสนนะว่ายังอยู่รัชดาหรือเปล่า ย้ายมาแล้วนะจ๊ะ ย้ายมา สอง ปีแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะสงสัยนะคะกับว่าอยู่เลียบด่วนหรือเปล่านะคะ เปล่านะคะ ตอนนี้อยู่เกษตรนวมินทร์ตมที่ เจ็ดสิบเจ็ด มีสาขาเดียวเลย ใหญ่กว่าเดิม สี่ เท่านะคะ ใครที่เคยไปสาขาเก่าที่รัชดานะคะ มาที่นี่เลยรับรองสะดวกสบายกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีทั้งฝ่ายขายศูนย์บริการและ car detailing รวมอยู่ในที่เดียวกันบนพื้นที่กว่า สอง ไร่เลยทีเดียวค่ะ หน้าใหญ่ติดถนนเกษตรนวมินทร์แบบสวยๆเลยนะคะ โอเค คราวนี้นะ เราจะมาทักทายกันละนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะวันนี้น้องยาไปอบรมนะคะ เสริมสร้างความรู้นะจะได้มาทำคอนเทนต์ดีๆกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาอ่านคอมเมนต์กันเองนะคะ เห็นเราก้มอ่านมือถือก็ไม่ต้องงอนเรานะคะ เพราะว่า เรากำลังตอบคำถามของคุณอยู่นะคะ คุณณัฐพงศ์สวัสดีค่ะอ่ะ เปิดคลิปมาเนาะคุณณัฐพงศ์ก็ถามราคาเท่าไหร่มากันเลยเนาะ โอเคนะคะ ถามราคามาเราก็ตอบราคาไปเลยนะคะ คัน SUV คันนี้ค่ะ GLC สามห้าศูนย์ นะคะ AMG Dynamic คันนี้วิ่ง สองหมื่น กิโลเท่านั้น สภาพใหม่กริบมากๆนะคะ ราคา สองจุดเจ็ดเก้า ล้านเท่านั้นจ้ะ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณสองล้านสองผ่อนเดือนละประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ ส่วนใครที่หัวใจเนี่ยมาแนว coupe นะคะ ก็สามารถที่จะจัดคันนี้กับ สองพัน กิโลแท้ๆนะจ๊ะ สองพัน นะไม่ใช่ สองหมื่น นะฟังดีๆนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ warranty ศูนย์ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกด้วยเรียกได้ว่า โอ้โห นี่มันใกล้เคียงรถใหม่ชัดๆนะ แต่ราคานี่คือย่อมเยาวแบบสุดๆ เพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น สามหกเก้า เท่านั้นจ้ะ แต่คำว่า สามหกเก้า นี้นะคะ ประหยัดกว่ารถใหม่ไปเป็นครึ่งล้านบาทเลยทีเดียวทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่เห็นดีลนี้ก็คือโชคดีมากๆนะที่ได้เห็นคันนี้แล้วได้ประหยัดเงินไปกว่าครึ่งล้านบาท โอ้โห ไม่ต้องไปซื้อรถมือหนึ่งนะคะ ป้ายแดงนะคะ ให้มันแพงกว่านี้ไปปรับปรับวิปรีจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจาะลึกทั้งสองคันกันเลยนะคะ โอเคนะคะ อย่างนั้นเนี่ยใครที่ชอบ SUV นะ หรือใครที่ชอบ coupe ก็อย่าลืม stay tuned ดูจนถึงตอนสุดท้ายกันด้วยนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันที่คัน SUV ก่อน แล้วค่อยไปเจาะลึกคัน coupe สองพัน กิโลต่อให้เป็นคันสุดท้ายนะจ๊ะ โอเค save the best for last ก่อนนะ เพราะฉะนั้นค่ะมาเริ่มต้นกันที่ GLC สามห้าศูนย์ e AMG Dynamic คันนี้กันเลยนะคะ ตัว GLC โฉมใหม่แบบคันนี้นะ The All New GLC นะคะ เรียกได้ว่าหล่อมากๆ มีความล้ำสมัยเป็นรถยนต์แห่งอนาคตแบบสุดๆ ทั้งในเรื่องดีไซน์และเทคโนโลยีนะคะ ตัว The All New GLC เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการคิดใหม่ทำใหม่นะคะ อยู่บนแพลตฟอร์มใหม่ ซึ่งเป็นตัว MRA สอง ความหมายคือคุณนึกออกไหมรถในสมัยก่อนเนี่ย คือเทคโนโลยีที่แบบฟินสุดๆอ่ะคือกล้องถอยนึกออกไหมคะ แต่ค่ะ แต่เทคโนโลยีในรถสมัยนี้โอ้โหมันมากมายจริงๆเลยคุณ ทั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ กล้อง สามหกศูนย์ ประตูกับไฟฟ้าฝาท้ายกับไฟฟ้านะคะเอ่อจอเจอเราแถมรถยังต้องต่ออินเทอร์เน็ต มีเซ็นเซอร์เรดาร์ไฟอัจฉริยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ แพลตฟอร์มในยุคเก่า MRA หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีของรถในปัจจุบันเนาะแล้วเมื่อเทคโนโลยีในด้านวัสดุศาสตร์เนี่ยมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะความก้าวหน้าในการทำวัสดุให้เบาลงแต่แข็งแรงยืดหยุ่นมั่นคงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ The All New GLC นั้นเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มาพร้อมแพลตฟอร์มตัวใหม่ที่ support เทคโนโลยีในยุคใหม่นะคะ นอกเหนือจากนั้นดีไซน์ทั้งหมดคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมองมองไปแล้วเนี่ยรถมันเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่า มันมีความเป็น อี วี อยู่นะคุณเน้ง มันดูแบบคล้ายๆทรงๆเหมือน อี คิว อี ไหมนะคะ ก็ตอบเลยว่าในดีไซน์ generation นี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือว่ารถ Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นลูกครึ่งเหมือนคันนี้นะคะ ก็จะมีความคล้ายกับรถ อี วี นะยกยกตัวอย่างเช่น อย่างตัวหน้ากระจังที่มีความใหญ่โตโอ่อ่าและโดดเด่นด้วยโลโก้ Star Pattern ดวงดาวประกายอยู่เต็มท้องฟ้าเหมือนคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอแบบนั้นเลยนะคะ ก็คือดวงดาวเต็มหน้ากระจังไปหมด ล้อมรอบอยู่บนดาวดวงใหญ่ที่สุดก็คือโลโก้ Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ ซึ่งโลโก้ Mercedes-Benz ของเราเนี่ยก็คือเป็นดาวสามแฉกที่ส่องประกายอยู่ตรงกลางแบบหล่อๆ พร้อมดาวฝากระโปรงด้านบนอีกหนึ่งดวงนะจ๊ะ แบบเท่ๆค่ะ คราวนี้ดีไซน์ของไฟหน้าก็จะมีความต่อเนื่องกันกับตัวหน้ากระจังเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าให้ feel แบบ อี วี มากๆ ในขณะที่ตัวไฟหน้าเนี่ยก็มีความมินิมอล เฮ้ย มีความลูกแก้วนะคะ มีความแบบมีเส้น fiber optic อยู่ด้านบน สอง ชั้นด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เป็น DIGITAL LIGHT นะคะ ตัวไฟ DIGITAL LIGHT เนี่ยประหนึ่งเหมือนจอฉายหนังเลยค่ะคุณ แล้วมีเฉพาะในตัว AMG Dynamic ด้วยนะ ถ้าคุณซื้อตัว Avantgarde คุณจะไม่ได้ไฟ DIGITAL LIGHT นะคะ โดดเด่นของไฟ Digital Light เนี่ยนอกเหนือจากฉายสว่างเกินกว่าครึ่งกิโลเมตร และมีความอัจฉริยะเลี้ยวตรงเลี้ยวตามปรับความสว่างสูงต่ำแล้ว แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เวลาเราสตาร์ทรถตอนเช้าเนี่ยนะ มันจะมี illumination อะเป็นเหมือนกับการเล่นแสงสีสาดเอาไว้ข้างหน้า แล้วทำให้คนที่ต้องสตาร์ทรถทุกวันอย่างเราเนี่ย มันฟินมาก ๆ เลยค่ะคุณกับการเห็นแสงสีของไฟ illumination ตรงนั้นนะะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอวดกันตอนที่เราเข้าไปในตัวรถอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะคราวนี้นะคะอ่ะพาเดินวนหนึ่งรอบนะ อ่าชุดแต่งนะคะ AMG อ่ะขอข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะวนรอบรถหนึ่งรอบกันนะคะ ชุดแต่ง AMG Body Styling หล่อเวอร์โอ้โห กันชนเนี่ยมีความซับซ้อนมาก ๆ นะคะ มีทั้งเอ่อเอ่อ texture เอ่อ high gloss black นะคะดำเงา มีทั้ง texture ดำด้าน มีทั้ง texture ที่เป็น body paint ของสีตัวรถนะคะ มีทั้ง body มีทั้ง texture ที่เป็นดาว star pattern แต่เป็น star pattern ที่ไม่ได้มีโครเมียมเหมือนด้านบน เอ้ย เอากับเขาสินะเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่มีรายละเอียดสูงมากนะคะ รวมถึงข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าตัว star pattern มันเชื่อมต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเอียงอีกด้วยนะหล่อมากๆนะคะ พอไปดูบริเวณด้านข้างกันนะคะ ก็จะเห็นล้อแม็กลาย ห้า ก้านคู่นะคะ สุดหล่อเลยทีเดียวทุกคน โอ้โห ล้อแม็กห้าก้านคู่หล่อๆนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แบบว่าเต็มๆนะคะ แล้วก็เป็นสี two-tone ดำกับโครเมียมแบบหล่อมากๆ อ่ะ คราวนี้เดินวนรอบคันกันสักนิดนึงนะคะ รายละเอียดของตัว AMG Dynamic ก็มีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวนี้เลยนะคะ บันไดข้างนะคะ rack หลังคาก็สีเงินนะคะเอ่อ KEYLESS-GO ต่างๆ มีครบถ้วนหมดเลย รวมทั้งด้านหลังนะคะ ชุดแต่ง AMG เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น diffuser โครเมียมปลายท่อ สองฝั่งโครเมียมแบบเงางามนะคะ แล้วก็ฝาปิดท้ายนะคะ หล่อๆนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ มือจับนะ ต่อกับไฟท้ายสองข้างทำให้ดีไซน์เนี่ยออกมาเป็นไฟท้ายแบบเชื่อมต่อกันให้ feel เหมือนกับรถไฟฟ้านะในยุคสมัยใหม่นั่นเองนะคะอ่ะรูปทรงของความเป็น SUV นะแน่นอนดูเท่ดูชิคนะคะดูไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ดูภายนอกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนอาจจะมีคำถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องสีเนาะคันนี้เขา wrap เป็นสีเทาอ่อน คล้ายๆสีเครยอนมานะคะ แต่ตัวนี้สามารถแกะได้นะ ใครที่อยากแกะก็แกะได้ ไม่อยากแกะก็ไม่แกะก็ได้นะคะ เพราะว่า wrap มาดีมากเลยนะ เราเห็นแล้วก็เสียดายนะ ไม่ค่อยอยากจะแกะเท่าไหร่นะคะ แล้วความใหม่ที่คุณเห็นนี้นะคะ สองหมื่นสี่พัน กิโลแท้ๆค่ะ คราวนี้นะ วาร์ปผ่านกล้อง สามหกศูนย์ และตัว Blind Spot Assist นะคะ เข้ามาภายในตัวรถกันเลยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของคันนี้ที่หายากมากๆนะคะ ใครไม่ชอบเบาะแดงยกมือนะ กดไลค์มาให้เดี๋ยวนี้นะ ใครที่ไม่ชอบรถเบาะแดงชอบรถเบาะดำนะคะ กดไลค์มาให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่คันนะที่เป็นเบาะดำนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเหยียบเบรก start engine กันสักหน่อยนะคะ โอเค อ่ะ ขอโชว์ไฟ ขอโชว์ไฟ เอ่อ digital light หน่อย อ่า เออ ใช่ เมื่อกี้ลืมลืม ถ้าดับ ดับต้องดับนานๆนะ มันถึงจะแบบว่า digital light มานะอ่ะแป๊บหนึ่งนะอ่ะลองดูสิน้องจะยอม illumination ให้เราไหม นี่แบบนี้สวยป้า นึกภาพได้ดูแบบนี้ทุกวันฟินเวอร์นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เราจะเห็นนี่เป็นเวอร์ชั่นที่เต็มที่สุดแล้วของ GLC ค่ะ ก็คือเวอร์ชัน สามห้าศูนย์ AMG Dynamic นะคะ แล้วก็หลังคาแก้วเปิดได้นะจ๊ะ ใครที่หมั่นไส้ว่าทำไม Cayenne เปิดหลังคาไม่ได้ ก็ไม่ต้องซื้อ Cayenne ค่ะ มาซื้อ GLC ค่ะ เปิดได้โอ้โห ฟินเวอร์นะคะ กว้างๆเลยเป็น pano roof แบบใหญ่ๆนะคะ ภายในหรูหรามากๆ แน่นอน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรทำให้ใหม่กริบขนาดนี้นะคะ พวงมาลัยด้าน matte อารมณ์เหมือนไม่เคยมีใครจับมาก่อนนะคะ ห้า ก้านเป็น multifunction นะคะ แบบ touch คือแบบว่าไม่ได้มีเป็นปุ่มแยกๆอีกแล้วอะ่ะ มันก็จะแบบเป็นปุ่มรวมๆ touch แบบนี้นะคะ Tiptronic อะไรต่างๆ ครบถ้วนนะคะ เกียร์หลังพวงมาลัยนะคะ เข้ามาเราจะเห็น Screen Experience แบบอลังอลังนะ จอหน้าคนขับก็จะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ แล้วก็จอกลางอีกด้วยนะคะ จอกลางก็สวยงามยิ่งใหญ่อลังการนะทุกคนนะ เรียกได้ว่าไร้ที่ตินะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะย้ายไปอยู่ที่จอกลางหมดแล้วนะคะ อารมณ์เหมือนกับเราควบคุมตัวรถผ่านแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องที่เป็นมีแอปต่างๆอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูข้อมูลตัวเลขระบบไฮบริดนะคะ การควบคุมเสียงสื่อบันเทิง source ของ audio ต่างๆ การตั้งค่าต่างๆตัวรถ Ambient Light หกสิบสี่ สีบวก Special Effect นะคะ รวมถึงการตั้งค่าระบบการช่วยเหลือต่างๆ ที่มีอยู่มากมายเลยนะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า The All New GLC เนี่ยนะคะ มันสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีใหม่สำหรับรถในเจเนอเรชันใหม่เนาะ นอกจากนั้นค่ะ มันยังสร้างขึ้นมาสำหรับการเป็น SUV โดยแท้ทรูอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันต่างๆของความเป็น SUV นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีอยู่ครบถ้วนจริงๆ ที่ทำให้คุณสามารถเอาไปขึ้นดอยได้จริงๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ คิดว่า GLC เนี่ยเหมาะกับการ cafe hopping หรือใช้ในเมืองเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็จะฝั่งนั้นก็คือได้แน่นอนนะ ขับไปคาเฟ่สวยๆหล่อๆขับไปกินข้าวตามโรงแรมนะคะ หรือว่าขับไปทำงานพบลูกค้านี่คือเหมาะสมอยู่แล้วเนาะแต่สมมุติรถคันเดียวกันเนี่ย คุณวันไหนเฮ้ยได้ feel off-road ถามว่าได้ไหมตอบว่าได้เลยนะคะ เพราะรถเนี่ยมีระบบ Assistant ในเรื่องของการขับแบบ off road ขับใน feel SUV คือเยอะมากนะ ตั้งแต่นะคะ ระบบการขับนะคะแบบลงเนินนะคะ ให้ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเหนื่อยกับเกียร์ เกียร์ไม่ต้องแบกนะเป็นนางแบกมากเกินไปนะคะ ตัวรถเนี่ยควบคุมการขับเคลื่อนนะคะ ต่างๆเนี่ยนะคะได้อย่างลงตัวมากๆใน feel ของ SUV นะคะ รวมถึง ตัวฟังก์ชัน กล้องใต้รถนะคะ เวลาที่เราไปขับออฟโรดเนาะบางทีติดหินติดหล่มไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนั้นได้นะคะ นอกจากนั้นนะอย่างเช่นเนาะสามารถที่จะเลือกนะคะโหมดการขับขี่ออฟโรดนะเปิดปิดระบบไฟฟ้าเมื่อขับขี่แบบออฟโรดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า เวลาที่รถคันเดียวแล้วมันได้หลาย ไลฟ์สไตล์เนี่ยมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดไปนะคะสำหรับใครที่อยากหารถคันหนึ่งที่แบบเฮ้ย วิ่งในเมืองสวยๆก็เลิศนะแล้วก็ไปกับคุณได้ทุกจังหวัดเลยจริงๆนะคะ ก็เหมาะมากๆกับ GLC สามห้าศูนย์ e AMG Dynamic แบบคันนี้นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะมีอะไรอีกไงที่เราจะต้องโชว์นะคะ คือต้องบอกว่าออปชันมันเยอะมากเดี๋ยวนี้จนจนบรรยายไม่หมดนะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ Parking Pilot หาที่จอดเองเห็นไหมมันจะมี Simulation รถเราออกมาแบบนี้ นะคะว่าอ่านี่โหเท่ป่ะว่าข้างๆซ้ายขวามีอะไรบ้าง แต่นี่มันมืดไม่ใช่เพราะอะไรนะจ๊ะ เพราะว่าเราเปิดประตูจ้ะ เพราะเราเปิดประตูฝั่งนี้เพื่อให้กล้องเข้ามานะคะ นี่เลย เนี่ยดูสิเลิศมาทุกคนนะ รวมถึงใครที่จะขับไปตจวแบบออฟโรดก็คือชิลมากนะคะ โอเค คราวนี้ โอ้ จริงๆ ออปชันเขามีเยอะมากๆนะคะ ใครที่รับคันนี้ไปนะคะ ไปเดี๋ยวก็น้องย้ายไปอยู่ที่บ้านท่านนะคะ ทีมที่ปรึกษาของเราจะเตรียมสอนออปชันให้ครบทุกอย่างเลยในวันออกรถนะจ๊ะ โอเค พื้นที่เก็บของค่ะ Wireless Charger Apple CarPlay Android Auto ค่ะ มีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ ไลน์ ก็ไปอยู่บน Apple CarPlay ได้นะคะ Spotify นะคะ Apple Music Siri นะคะ ใดๆนะคะ ก็ขึ้นไปอยู่บนแอปตัวรถได้เรียกได้ว่าไร้รอยต่อมากๆ ทอเต็มผืนสุดๆนะคะสำหรับการ ใช้มือถือกับรถนะที่เรียกได้ว่าเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม และ สามสิบสี่ ของชีวิตในปัจจุบันนั่นเองค่ะอ่ะข้างหน้าได้ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปโชว์ข้างหลังนิดนึง แล้วเราก็จะไปต่อกับคัน GLC Coupe กันนะคะ ข้างหลังของเรานะ แน่นอนค่ะสวยงามตามท้องเรื่อง มี headroom และ legroom ที่สูง แล้วก็ใหญ่อลังการแน่นอน เพราะว่าเป็นทรง SUV นะคะ สูงจ้ะ สูงจ้ะนะคะ นั่งสบายมากๆ แล้วก็แน่นอนนะคะ เป็นสีดำล้วน ใครที่ไม่ชอบรถเบาะแดงนะ จัดไปนะจ๊ะ อ่า จัดไปนะคะ พื้นที่เก็บของใหญ่ๆ สายชาร์จไม่ได้เกะกะอะไรเลยนะคะ ไซส์พอเหมาะนะ แล้วก็ full charge วิ่งได้ร้อยโลนะคะ คันนี้เรียกได้ว่า cover แน่นอนชีวิตประจำวันนะคะ สามารถวิ่งเป็นไฟฟ้าล้วนได้เลย แต่ว่าแบบว่าเทศกาลนะเอ่อสงกรานต์ปีใหม่นะ ไม่ต้องไปแย่งที่ชาร์จกับใครเขาค่ะ เราก็เติมน้ำมันได้แบบสวยๆ โอ้โห เรียกได้ว่าลงตัวทุกๆไลฟ์สไตล์เลยทีเดียวนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ อ่ะเราก็จะมารีวิวนะคะคัน coupe ต่อนะจากคัน SUV นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีออปชันหลาย ๆ อย่างที่อาจจะข้ามไปนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริง ๆ เลย ใครที่มีออปชันตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ อย่างเช่น Burmester มีนะคะ หรืออยากได้ออปชันตัวไหนเป็นพิเศษสามารถสอบถามเข้ามากันได้เพิ่มเติมหลังไมค์ด้วยนะคะ คราวนี้ผ่าน SUV ไปกันแล้ว คราวนี้มาเอาใจคนที่ชอบรถแนว coupe กันบ้างนะคะ ซึ่งรถแนว coupe หรือว่า coupe ของเราเนี่ย โอ้โหหล่อออร่ากระจายมาก ๆ กับ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ GLC สามห้าศูนย์ e AMG Dynamic รุ่นท็อปสุด ๆ นะ ท็อปไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะสองคันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนพี่น้องกันค่ะ คันหนึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เป็นทรง SUV อีกคันหนึ่งก็ท็อปสุดเหมือนกัน แต่เป็นทรง coupe นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ รวม feel ของความเป็นรถ SUV และรถสปอร์ต coupe ไว้ในคันเดียวเลย ด้านหน้าหล่อเหลาเอาการสุดๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Dynamic นะคะ หน้ากระจัง Star Pattern ไฟหน้า Digital Light ตัวท็อปเหมือนกับรุ่น SUV เลยนะคะ ความพิเศษโดดเด้งนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ทางด้านหลังค่ะคุณ ซึ่งด้านหลังคืออะไร โอ้โห หลังคาเขาเป็นทรง coupe ลื่นไหลลงมาไม่มีจุดต่อระหว่างเสา A และเสา C เรียกได้ว่าโค้งมนมาเป็นเสาเดียวแบบนี้นะคะ บั้นท้ายสุดเซ็กซี่โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเราแน่นอนค่ะ เอกลักษณ์ของไฟท้ายของ The All New GLC เชื่อมต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ ฝาท้ายไฟฟ้าหล่อๆ ใครจะ hands-free tailgate ก็ได้ ถือมาเตะเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ พลาสติกยังอยู่ครบแน่นอนค่ะ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร พลาสติกที่scuff plate หรือจะเป็นพลาสติกที่ตัว floor mat นะคะ พรมที่ให้มาก็ยังอยู่ครบ ใหม่กริบบิบจริงๆ แล้วกันชนของเราเป็นยังไง โอ้โห หล่อมากๆ diffuser หลังโครเมียมเงาแวบนะคะ ปิดแบบกดปุ่ม ปิดแบบเตะได้หมดทั้งสองแบบนะจ๊ะ คราวนี้เราจะพามาดูข้างในกันบ้างนะคะ feel ของความเป็น Coupe แน่นอนค่ะ สปอร์ตนะคะ เปิดมา โอ้โห ดำเบาะแดงสุดจี๊ดจริง ๆ และความใหม่ที่หาได้เปรียบ เพราะรถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคน คราวนี้มาสตาร์ทกันดีกว่านะ มานะคะต้องเรียกได้ว่านะแสดงความยินดีกับเจ้าของท่านใหม่มาก ๆนะคะ เพราะว่าหาเจอได้ยังไงอ่ะโชว์ digital light นิดนึงจ้ะอ่ะเอาใหม่ใหม่นะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ คือต้องแสดงความยินดีมาก ๆ เลยใครที่ได้ไถ feed มาเจอคลิปนี้นะคะ เพราะว่าถามว่า สองพัน โลอ่ะมันไม่ได้มาบ่อยๆนะ มันไม่ได้มาง่ายๆนะ แล้วมันก็ save ไปตั้งเยอะนะอ่าโชว์ digital light นะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มมาก ๆ เลยอ่ะ เป็นดีลที่ดีแบบสุดๆนะ อ่ะ เปิดหลังคาแก้วนะ ขอแสง studio light นะคะส่องลงมาสักนิดนึงนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าตอนแรกนะ ตอนยืนอยู่นอกรถเฉยๆนะ ยังไม่ทันสวยเลยอะพอขึ้นมานั่ง แล้วมีbackground เป็น The All New GLC Coupe ดูดีขึ้นมาเลยนะคะ ดูซะก่อน โอ้โห เรียกว่ารถส่งคนได้อีกนะคะ พวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะ ตัว ห้า ก้าน เอ่อ Tiptronic เกียร์นะคะ จอ Driver Cockpit สิบสอง สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ ครบถ้วนทุกอย่าง อย่างที่บอกคุณไป สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร เท่านั้น รถวิ่ง สองพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ จะไปหาจากที่ไหนได้ใหม่กริบวิบบับขนาดนี้นะคะ จอกลางค่ะสวยงามตามท้องเรื่องมากๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ เต็มรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Navi นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ ฟังก์ชันการขับขี่แบบ Off Road นะคะ Apple CarPlay Android Auto เครื่องเสียง Burmester มีให้คุณครบหมดนะคะ เบาะ Memory เบาะแดงค่ะ ด้านบนเป็น Roof Lining สีดำให้ Feeling สุดสปอร์ตนะคะ ด้านหน้าได้ สอง ที่ ด้านหลังยังได้อีก สาม ที่แบบสบายสบายค่ะคุณ แน่นอนกดสตาร์ทเครื่องแล้วไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะเป็นรถ พี เอช อี วี Plug-in Hybrid นั่นเองนะคะ ใครที่มาไม่ทันคลิปแรกนะคะ บอกอีกที คันนี้ full charge วิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่าพอเพียงเลยกับไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่นะคะ หรือจะผสมกับการเติมน้ำมันไปหน่อยก็ไม่มีใครว่านะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกมากๆค่ะ วันไหนอยากเติมน้ำมันเติมค่ะ วันไหนอยากชาร์จไฟชาร์จค่ะ ไปที่ไหนไม่มีที่ชาร์จกลัวไหม ไม่กลัวค่ะ เพราะรถของเราเติมน้ำมันได้ตลอดเวลานะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังตามหา GLC นะคะ ในโฉมใหม่ที่เป็นตัว SUV ค่ะ หรือจะหาที่เป็นรูปทรง Coupe นะคะ Benz MOTOR MALL มีให้คุณเลือกถึง สอง คัน สอง สไตล์แล้ว แล้วคัดสรรเฉพาะรุ่นท็อปสุดๆนะคะ สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic รถ Plug-in Hybrid ที่ลงตัวทุกๆไลฟ์สไตล์ให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ กับคันนี้ สองพันเก้าร้อย กิโลนะคะ ประหยัดไปเป็นครึ่งล้านบาท ไม่น้อยนะคะ คุณครึ่งล้านบาททำอะไรได้ตั้งเยอะนะ เที่ยวในเอเชียแบบหรูหราเนี่ยนะ เรียกว่าได้เป็น หลายทริปนะ สี่ห้า ทริปนะ ได้ทั้งครอบครัวนะคะ เที่ยวไกลๆต่างประเทศได้เป็นทริปเลยนะอะนะคะ memory ที่ไม่รู้ลืม หรือจะเอาไปซื้อกระเป๋า Birkin เอาไปดาวคอนโด หรือจะเอาไปช้อนทองตอนที่มันลงมาแล้ว ก็ย่อมได้นะคะ เรียกได้ว่าเอาไปทำอะไรได้มากมายเลยกับ สองพันเก้าร้อย กิโลแบบคันนี้นะคะ หรือถ้าใครมีจิตใจให้กับทรง SUV ค่ะ มาลงตัวกับคันนี้ได้เลยนะคะ สองล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ กับ GLC สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic เช่นเดียวกันกับรูปทรง SUV นะคะ คันนี้ค่ะ ทวนราคากันอีกทีนึงก่อนส่งท้ายนะจ๊ะ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สองล้านสอง ผ่อนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน ส่วนคันนี้นะคะ ราคา สามล้านหกแสนเก้า นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ สองล้านเก้า ผ่อนเดือนละ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ โดยประมาณค่ะ ใครที่ดูเรื่องซื้อจะสดดีหรือจัดไฟแนนซ์ดี จะเทิร์นรถคันไหนที่บ้านดีนะคะ เปรียบเทียบอะไรยังไงนะคะ เน่งและทีมงานยินดีให้คำปรึกษาแบบสุดเน้นย้ำนะคะว่า ให้คำปรึกษานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยว่าจะซื้อหรือเปล่า จะโดน hard sell หรือเปล่าหรืออะไร แค่ให้โอกาสเราได้เป็นหนึ่งใน option ของคุณ แค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมโทรมาหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ แชทมาทางช่องทางที่คุณสะดวก ดูทาง YouTube แอดไลน์ ดูทางบ้านฟ้า Inbox ดูทาง มีสองบ้านเนาะ ถ้าดูทางบ้านอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะ ทักนะคะ inbox ทางช่องทางที่คุณสะดวกได้เลย ทักได้ทุกทางมีคนตอบทุกทางเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันศุกร์ที่แสนสดใสแบบวันนี้นะคะ เน้งนะคะ และทีมงานทุกคนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะ สัปดาห์หน้ายังเจอกันในวันจันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ แล้วก็เจอทีมงานในวันอังคารพฤหัสเวลาบ่ายโมงตรง เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ